รู้ไหมครับว่าตอนนี้ประเทศไทยเราเนี่ยกำลังเข้าสู่สังคมสูงวัยแบบเต็มตัวเลย แล้วนี่ก็เป็นความท้าทายที่ใหญ่มากๆ วันนี้เราจะมาเจาะลึกโครงการหนึ่งที่น่าสนใจสุดๆ ที่เขาออกแบบมาเพื่อรับมือกับเรื่องนี้โดยเฉพาะเลยครับ
โอ้โห เริ่มกันที่ตัวเลขนี้ก่อนเลยครับ เห็นแล้วต้องมีอึ้งกันบ้าง 13 ล้านคน ใช่ครับ นี่คือจำนวนผู้สูงอายุในบ้านเราณปัจจุบันนี้เลยนะคะ ถ้าให้ลองนึกภาพตามง่ายๆนะครับ นี่คือประชากรเกือบ1ใน 5 ของประเทศเลยนะ ซึ่งมันกำลังจะเปลี่ยนโฉมหน้าสังคมของเราไปแบบไม่เหมือนเดิมอีกเลยละครับ
และภาพอนาคตที่ว่าเนี่ยก็ไม่ได้ไกลตัวเลยนะครับ อีกไม่นานครับ ภายในปี 2574 ประเทศไทยเราจะถูกเรียกว่าเป็นสังคมสูงวัยระดับสุดยอด แปลว่าอะไร ก็แปลว่าประชากรเกือบ1ใน 3 ย้ำว่าเกือบ1ใน 3 จะเป็นผู้สูงอายุ ซึ่งแน่นอนว่ามันมาพร้อมกับความท้าทายด้านสุขภาพที่เราต้องรีบเตรียมตัวกันตั้งแต่วันนี้เลย โอเค และไอ้ความท้าทายที่ว่าเนี่ยหน้าตามันเป็นยังไงกันแน่ คือการที่เรามีผู้สูงอายุเยอะขึ้น มันไม่ใช่แค่เรื่องของตัวเลขเฉยๆนะคะ แต่มันเป็นเรื่องคุณภาพชีวิตในทุกๆวันเลย เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าปัญหาสุขภาพอะไรบ้าง ที่กลายเป็นเรื่องใหญ่สำหรับผู้สูงวัยในบ้านเรา
พอมาดูข้อมูลจากการคัดกรองสุขภาพจริงๆนะครับ อาจจะเห็นว่า เอ๊ะ ปัญหา 3 อันดับแรกนี่ มันดูเป็นเรื่องเล็กๆ หรือเปล่า แต่จะบอกว่าจริงๆ แล้วผลกระทบของมันเนี่ยมหาศาลเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการมองเห็นที่แย่ลง ปัญหาในช่องปากที่ทำให้กินอะไรก็ไม่อร่อย หรือที่สำคัญที่สุดเลยนะ คือการเคลื่อนไหวที่เริ่มลำบากขึ้น ซึ่งทั้งหมดเนี่ยแหละครับ คือจุดเริ่มต้นที่อาจจะนำไปสู่ภาวะพึ่งพิงได้ในที่สุด
แล้วไอ้ปัญหาเรื่องการเคลื่อนไหวเนี่ย มันก็เชื่อมโยงโดยตรงกับศัพท์ทางการแพทย์คำสำคัญคำนี้เลยครับ Sarcopenia หรือถ้าเรียกง่ายๆ ก็คือ ภาวะมวลกล้ามเนื้อน้อยนั่นเอง มันคือสาเหตุหลักๆ เลยนะ ที่ทำให้ผู้สูงอายุหกล้มได้ง่ายขึ้น ถือว่าเป็นหัวใจของปัญหาที่เรากำลังจะคุยกันในวันนี้เลย พอเราเห็นปัญหาชัดขนาดนี้แล้วเนี่ยคำถามต่อมาก็คือ แล้วเราจะทำอะไรกับมันได้บ้างล่ะ นี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของโครงการหนึ่งที่ผมว่าน่าสนใจมาก คือเขาเปลี่ยนแนวคิด จากที่เคยตั้งรับ รอคนป่วยในโรงพยาบาล มาเป็นการบุกเข้าไปหาผู้สูงอายุถึงในชุมชนเลย
แล้วชื่อของโครงการนี้นะครับ ต้องบอกว่า สั้น กระชับ และตรงไปตรงมาที่สุดเลย ขยับกายดี กินดี ไม่มีหกล้ม คือมันสรุปหัวใจของทุกอย่างไว้ในประโยคนี้ประโยคเดียวจบเลยนะคะ เน้นแค่ 2 เรื่องที่พื้นฐานที่สุด คือการออกกำลังกายกับการกิน เพื่อป้องกันปัญหาที่อันตรายที่สุดอย่างการหกล้ม แล้วสิ่งที่น่าทึ่งมากๆเลยนะครับ คือโครงการนี้เนี่ยเดินหน้าไปเร็วมาก คืออนุมัติโครงการเดือนเมษา แป๊บเดียวไม่กี่เดือนต่อมาก็ลงพื้นที่ประเมินจริงใน 13 ศูนย์อนามัยทั่วประเทศแล้ว คือมันแสดงให้เห็นถึงความตั้งใจจริงที่อยากจะผลักดันเรื่องนี้กันแบบสุดๆ เลย
แล้วเขาทำกันยังไง คือหัวใจของโครงการนี้เลยนะ คือการยกสถานีตรวจสุขภาพขนาดย่อมๆเนี่ยไปตั้งในชุมชนเลยครับ ผ่าน 4 สถานีประเมินง่ายๆ ที่ครอบคลุมตั้งแต่ข้อมูลพื้นฐาน ไปจนถึงเรื่องการกินโปรตีนเลยนะ วิธีนี้มันเจ๋งตรงที่ทำให้การคัดกรองสุขภาพเนี่ยมันเข้าถึงง่าย แล้วก็ไม่น่ากลัวสำหรับผู้สูงอายุด้วย
เอาละครับ ทีนี้ทีมงานก็ลงพื้นที่ไปแล้ว คัดกรองผู้สูงอายุกันไปหลายร้อยคนแล้ว ผลที่ได้มันบอกอะไรเราบ้าง ส่วนนี้ล่ะครับ ที่น่าสนใจมากๆเลย เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นนะครับ แบบทดสอบพวกนี้เนี่ยเขาออกแบบมาเพื่อวัดสิ่งที่มันจับต้องได้จริง ๆ เลย อย่างเช่น Timed Up and Go Test เนี่ยเขาจะวัดความสมดุล ความคล่องตัวในการลุกเดิน ส่วน Hand Grip Test ง่าย ๆ เลยก็คือวัดความแข็งแรงของกล้ามเนื้อมือโดยตรง ซึ่งมันเป็นตัวบ่งชี้ความแข็งแรงโดยรวมของร่างกายได้ดีมากๆ เลยครับ
และนี่คือข้อค้นพบที่ผมว่าสำคัญที่สุดของโครงการนี้เลยนะคะ คือตอนแรกเนี่ยพอใช้แค่แบบสอบถามจาก FF ทำถามตอบๆกันไป ผลที่ออกมามันดูดีมากเลยนะ เหมือนกับว่าผู้สูงอายุส่วนใหญ่เนี่ยสบายดีไม่มีปัญหาอะไร แต่พอให้ลองทดสอบที่มันจับต้องได้จริง ๆ อย่างการบีบมือหรือ hand grip test เท่านั้นแหละครับ กลับเจอเรื่องที่น่าตกใจ คือหลายคนเลยนะ มีความแข็งแรงของกล้ามเนื้อต่ำกว่าเกณฑ์มาก ซึ่งนี่แหละคือความเสี่ยงที่มันซ่อนอยู่ บทเรียนสำคัญเลยนะคะว่า บางทีการประเมินสุขภาพแค่ผิวเผินเนี่ยอาจจะไม่เห็นความจริงทั้งหมดที่ซ่อนอยู่ก็ได้
โครงการที่ดีเนี่ยมันไม่ได้จบแค่การเก็บข้อมูลแล้วก็ทำรายงานส่งนะครับ แต่มันต้องเรียนรู้จากสิ่งที่เกิดขึ้นจริงด้วย ทั้งความสำเร็จแล้วก็อุปสรรคเพื่อทำให้ก้าวต่อไปมันดีกว่าเดิม เรามาดูกันครับว่าโครงการนี้สอนอะไรเราบ้าง สไลด์นี้สรุปภาพการทำงานจริงได้ดีมากๆเลยครับ คือด้านหนึ่งเนี่ยปัจจัยที่ทำให้มันสำเร็จก็คือมีนโยบายที่ชัดเจนลงมา แล้วก็มีเครือข่ายชมรมผู้สูงอายุที่เข้มแข็งมากๆ แต่อีกด้านหนึ่งก็เจอปัญหาที่คาดไม่ถึงเหมือนกัน โดยเฉพาะเรื่องแอปพลิเคชันที่มันอาจจะใช้ยากเกินไปสำหรับผู้สูงอายุ แล้วก็ข้อมูลโภชนาการที่บางทีมันก็ซับซ้อนเกินไปหน่อย
จากบทเรียนที่ได้มาทั้งหมดนะครับ มันก็นำไปสู่แผนการทำงานสำหรับก้าวต่อไปที่ชัดเจนและจับต้องได้เลย ไม่ว่าจะเป็นการขยายผลไปที่อื่นๆ พัฒนาคู่มือเครื่องมือให้มันดีขึ้น ใช้ง่ายขึ้น ไปจนถึงการต่อยอดเป็นงานวิจัยจริงจัง เพื่อสร้างองค์ความรู้ที่ยั่งยืนต่อไป
สุดท้ายนี้ก็อยากจะขอทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิด ที่มันเชื่อมกลับไปถึงความท้าทายเรื่องแอป Blue Book ที่มาเห็นกันไปนะครับว่า ในอนาคตข้างหน้าเนี่ยที่เทคโนโลยีมันจะมีบทบาทมากขึ้นเรื่อยๆ ในทุกเรื่อง เราจะทำยังไงดีล่ะ ให้เทคโนโลยีพวกนั้นเนี่ยมันกลายเป็นสะพานที่ช่วยให้ผู้สูงอายุเข้าถึงบริการสุขภาพได้ดีขึ้น ไม่ใช่กลายเป็นกำแพงที่กีดกันพวกเขาออกไปอีก นี่คือโจทย์ใหญ่จริง ๆ ที่สังคมเราต้องช่วยกันหาคำตอบต่อไปค่ะ